บ้านเฮาเนาะ ยี่สิบบาทเงินยี่สิบบาทอาจจะซื้ออะไรมาที่ สาวดีมาขายของที่งานโบราณงานไหมขอนแก่นนานาชาติปีนี้ครับเชิญครับยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับอยู่ข้างๆก็มีข้าวหลามครับ มีข้าวหลามมีข้าวเกรียบกับข้าวจากแม่ยายสังบานครับ พี่น้องครับอ้อยควันครับท่านที่ไอเก็บคอเนาะ คอแห้งเรามาหวานจืดคอติดใจครับยี่สิบบาทเท่านั้นครับลองลองมองทบทวนอดีตเขาเบิ่งน้อยตะกี้เขากินเลยทีเดียวนะครับอ้อยควันจากตำบลบ้านเรือนนะครับเป็นอ้อยครับ โบราณโบราณครับแวะดูเสื้อผ้าแล้วก็เรียกเรียกเอา <coughs> ได้ครับข้าวเกรียบข้าวเกรียบข้าวโป่งนะครับจากตำบลบ้านเรือน อำเภอเวียงครับพี่น้องครับผ่านไปทองเราทำมาเพื่อ
น้ำตาลเทียมค่ะ แม่จ๋ามา